แซ่บอีหลีกินกับระดา Channel สวัสดีค่ะ พี่น้อง มามามื้อนี้สิพาเฮ็ดไก่ทอดสมุนไพรค่ะ เครื่องปรุงก็บ่ได้หลายหยัง เนี่ย ก็สิมีพริกแกงค่ะพริกแกงเผ็ดเฮานี่ล่ะค่ะ ใบมะกรูด นมคาร์เนชั่น แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบ ใส่ไข่หน่อยหนึ่ง ตอกคลุกเข้าให้เข้ากัน แล้วก็หมักค่ะหมักได้พอประมาณ ก็ใส่ ใส่แป้ง เผ็ดบ่เผ็ดก็แล้วแต่ผู้มักซื้อเอามาใส่ค่ะ แล้วก็หมัก จักหน่อย แล้วก็เอามาทอดค่ะ นี่กำลังทอดเลยค่ะพี่น้อง ก็จะได้เป็นไก่สมุนไพรแซ่บๆค่ะ หอมด้วยพริกแกงเผ็ด กรอบๆใส่ด้วยใบมะกรูดลงไปทอดค่ะพี่น้อง มาเป็นตาแซ่บบ่ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง มาเดี๋ยวไปจัดจานกันค่ะ
This was right after
แซ่บ อีหลีค่ะพี่น้องซิมแล้วแซ่บแซ่บได้อยู่ได้อยู่ไก่ทอดสมุนไพรจ้ะ
She's pretty cool. She seemed very interested in
อืม
talking about it, cloud and all that.
เครื่องแกมกะมีแตงกวาจ้า
So she's super nervous to talk to me. So I said, I was like, let's go out and you know, and get some
มามากินนำกันเด้อค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
you know, I hope it's not that I was trying to treat her or anything. I was just